นกเป็ดน้ำนะนกเป็ดน้ำว่ายมาตามร่องน้ำนะที่กรมชลประทานเขามาทำไว้ แล้วมันก็ว่ายมาทางบ้านผมคนขายไอติมจับไว้
มันหลงมาตัวเดียวอ่ะ
นี่หลงมาตัวเดียวอันนี้อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โอ้น่ารักจัง ดูได้ที่ขนเฮ้ย
ผมว่าแล้ว
ที่โอ้มันเก่งเนาะ
มันโดดทีเดียวผมบอกแล้วไงมันโดดเก่ง
เก่งมากดูได้ที่ขนมีเลขอะไร
ตัวเนี่ย
<laughs> อันนี้ติดมาจากเพื่อน ติดมาจากเพื่อนให้หงายท้องหน่อยได้ขายหงายท้องดูดิอ่ะทอซองหน่อย มีเลขอะไรไหม
นี่ไงอ่างนี้ไม่ได้ต้องปูนเนาะ
ปูน
ต้องใส่กรงบอกน้องแอนเลยไม่งั้นไปแน่โอ้มันเก่งเนาะไม่แปลกเนาะ
ไม่ต้องโกง ไอ้กระป๋องสูงๆอ่ะ
แล้วมันก็ไวด้วยเนาะ มันถ้างูมามันกระโดดลอย
เออนั่นถังนั่นละ ได้ แน่นอนนั่นออกมาได้แท้
มันไวมากน้องแอนมันกระโดดเก่งมากเลย อย่างกับแมวเลย
มีผมว่ามีอยู่ มันต้องมีพี่น้องมัน
เดี๋ยวมันจะตามมา
มันจะมายังไงเหรอ
มันจะว่ายมาตามร่องน้ำ <laughs>